ผมขออนุญาตมานอกพื้นที่สักนิดหนึ่งนะวันนี้มาที่ จังหวัดอุดรธานีนะครับก็มาหา พี่ชายนะแล้วก็มากับท่านผู้ใหญ่บุญมานะครับหนึ่งท่านข้างหลังนะครับ ผมมาแวะดู สวนเกษตรนะครับของพี่ซึ่งเป็น น้องชายของพี่บุญมานะครับ อันนี้คือพริกนะอันนี้คือพริกนะครับ ทั้งหมดกี่ไร่พี่
4 ไร่
ทั้งหมด4 ไร่นะครับ
ครับ4 ไร่
อันนี้เราส่งตลาดกิโลละ
เดี๋ยวนี้ราคาถูกแล้วครับเพราะว่าราคามันลงแล้วรู้สึกว่าจะพริกนี่เป็นพริกบ้านตัวนี้เป็นพริกน้อยเขาเอิ้นบ้านเฮาเอิ้นพริกน้อย
อ๋อ อันนี้พริกน้อยเห็นบ่โอ้ครับ
ครับ จะ อยู่ถุงราคาประมาณ500ละตัวนี้
อ๋อ
10 โล500
10 โล500ก็ตกโลละ50 บาทเนาะ
แม่น
โลละ50 บาทบ้านอยู่แถวแถวสารคามบ้านเราแพงแล้วพี่มาเนาะ แพง อ๋อนะครับเดี๋ยวผมลงมาดูเรื่อยๆ
ถัดไปหน่อยนึงจะเป็นพริกเขาเอิ้นพริกแดงหัวเรือ
อันนี้พริกแดงหัวเรือเราจอดรถลงดูได้ไหมพี่
ได้เดี๋ยวไปอีกนิดหน่อยไปอีกนิดหน่อย
โอเคเลย นิดหน่อยนิดหน่อยอ่ะนะครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวให้เราดูไปด้วยกันนะครับพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนี่
เอา
เอาละ
เดี๋ยวไป เดินนะก็ได้ไปจะเห็นสาพร้อม
ผมลงมาแล้วนะครับ นี่นะครับอันนี้คือ สวนพริกนะครับซึ่ง เป็นเชิงเกษตรแบบบ้านๆ
อันนี้เพิ่งจะเก็บไปว่าน
คือ ท่านเห็นเหมือนผมไหมว่ามันต้นสูงมากเลย <laughs> สภาพดินเนาะเป็นกับสภาพดินด้วย
เพิ่งจะเก็บไปหมู่บ้าน ตามรักสมัยหมู่บ้านจะแดงทั้งแผ่นดินเลยเหรอ
อันนี้เพิ่งเก็บเมื่อวานใช่ไหมพี่
แมน อันนี้พริกน้อยเอามาเตอพันมาเตออุบลตัวนี้
อันนี้นะครับ
พันมาเตออุบล
ป๊าดต้นพริก
ตามเลิกตามรักแล้วคันอยู่อุบลนี่จะเป็นเขาเป็นพริกกุปุยแต่มาปลูกนี่มันกลายพันธุ์
มันต้นถ่วมหัวอีหลีตัวนี้ โอ้ต้นใหญ่นะ
แต่ว่าถือว่าเฮ็ดบ่ถือ
อ่ะนะครับ ดูนะนี่อันนี้คือต้นพริกนะครับอันนี้ระดับหัวผมสูงประมาณ170 กว่านะครับ
ถือว่าเฮ็ดบ่ถือสูตรปานใดเพราะว่าบ่มีหัวอ้อมข้างบ่มีเวลา
นะ
ตามหลักต้องเฮ็ดหน้าอ้อมนั่นนะเฮ็ด
อันนี้
ที่หัวน้ำที่หัวน้ำ
โดยใช้สปริงเกอร์ใช่ไหมพี่ สปริงเกอร์ทั้งหมดเลยนะครับ อ๋อปักยาวเลย โอ้ สุดยอด เป็นสปริงเกอร์ทั้งหมดเลย
หอมตามหมอกเดือน
ไปเดี๋ยวเดินดูฝั่งนู้นเลย
อันนี้คือลูกโมงมันสำปะหลังกัน
เดี๋ยวบัดมากสิพาโชเฟอร์อ้อมตรงนี้ มันแปลงนี่ถือว่าสุดยอดของมัน
เพราะอะไรพี่
ตกไปหนึ่ง10กว่าตันได้นี่
ไร่ละ 10 ตัน
ฮะ
ร้อยละ10 ตันได้นี่
มันเป็นพันธุ์อะไรนี่มันนี่
ฮะ
เดี๋ยว
มันพันธุ์อะไรพี่
ไปพูดเงาให้เบิ้งเดี๋ยวเบิ้ง
อ่ะ
ตกไรหนึ่ง10 ตันเดี๋ยว
เดี๋ยวเรามาดูหัวมันด้วย
ถ้าขุดเดียวนี่ตก11 ตันได้นี่ ขุดเดียวนี่
เอาละ มีพันธุ์ใหม่ๆมาดูแล้ว
ฮัลโหล
แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นฤดูนี่แหละแต่ก่อนก็ปลูกหอมหมดละปลูกหอมเกือบหมด
แต่ก่อนปลูกหอมนะครับเนาะเป็นหอมหัวใหญ่หรือว่าเป็น
แมนแมน หอมแบงหอมแบง
หอมแบงนะครับหอมแบงหอมแบงก็คือหอมที่ขายในตลาดนะครับ ในตลาดบ้านเฮานี่แหละอันนี้เป็นสระ
ลงไปหันเป็นสาน้ำแต่ว่ามันสิหมดน้ำแล้วล่ะเดี๋ยวนี้ตายเพิ่นเบิ่งก็ได้
ยังพี่ ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างล่างนะครับ
สาน้ำก็กระเทียมกระเทียมปลูกไว้กินหัวมัน
อ๋ออันนี้กระเทียมเนาะ
แม่นปลูกไว้กินเองบ่งามดอกเพราะว่าน้ำบ่ไหล
โอ้ เป็นเกษตรแบบครบวงจรเลยนะเพราะว่าเดิน เป็นระบบท่อนะครับ ระบบท่อทั้งหมดเลย เดิน นะมองเห็นไหมฮะ เป็นระบบท่อทั้งหมดเลยอันนี้คือ สวนเกษตรซึ่งผมก็ ท่าน ให้ข้อมูลมานะว่า ท่านทำเกษตร เนี่ยประมาณเนี้ยนะครับ เห็นรถคันนั้นไหมฮะ ซื้อสดครับ <laughs> ท่านซื้อสดมาเลยคันนั้นนะครับ เป็นคนอีสานบ้านเขาเนี่ยนะครับเป็นคนทางอุบลนะครับไม่ได้ครอบครัวอยู่ทางจังหวัดอุดรธานีนะครับก็เลยมาเฮ็ดเกษตรผสมผสานแบบนี้นะครับแล้วก็เฮ็ดให้ จากคนที่บ่มีหยังเลยนี่นะครับกลายเป็น ถือว่าเป็นต้นแบบได้เลยนะครับเป็นต้นแบบได้เลย ของความสำเร็จ
เบิดเวลาต้องสูบจากหมองอื่นมาพักนี้
ครับ
สูบจากหมองอื่นมาพักสูบมาหลายบ่ได้มันสิลักหนีสูบมาแค่พัก
อ๋อสูบมาแค่พักน้ำไว้นะครับ อ๋อนี่เขามาแค่พักน้ำไว้เฉยๆนะครับตรงนี้นะครับ มีนกด้วยอ่ะพี่
นี่ ของธรรมชาติ
ป๊าด มีนกด้วย <laughs> เอานะดูด้วยกันนะครับ เห็นไหมครับ สวยมากเลย
มาหมู่บ้านพอดีหมู่บ้านนี่คนงานหมู่บ้าน
โอ้ ย
หน่วยมัน
เดี๋ยวผมต้องมาอีกสักวัน ผมจะแอบมานะพี่นะ
แจ้งเนี่ยแจ้งล่วงหน้าเนี่ยเตรียมตัว
ไอ้มาผมวะ
เออ
จักหน่อยเนี่ย
บอกว่าต้องเตรียมตัวยาก
อันนี้รู้จักก่อนผู้ใหญ่มารู้จักก่อนมาแค่3 ชั่วโมงนี่พอถึง3 ชั่วโมงดีไหมแต่เตรียมตัวมาทันเลย
ว่าหน่วยมันไหมเห็นป่ะ
ใหญ่มากเลยพี่ เดี๋ยวพี่มาจับไว้ก่อนแป๊บนึงให้ผม ขออนุญาตถ่ายรูปนึงนะครับ โอเคละ
ปลาเอาโอเค พวกนี้
ปาดอันนี้
จะมือสามมือแต่
เพิ่งจะเก็บไปแล้ว มือบ้านนี่มือก้อนเก็บแปลงนี่ มือบ้านเก็บแปลงนี่
ประมาณหามือสุก
หามือจริงๆสี่มือสี่มือที่หาเก็บ
อ๋อ
ที่มือสุกบอกจริง
สี่มือ
4 วัน 4 วันเก็บครั้งหนึ่ง
หลังจากโตเต็มที่นะพี่
บ่นี่
หลังจากมันเริ่มสุกคือ
อ๋อ
หลังจากเริ่มสุกคือเว้น4 วันที่5เก็บ
เว้น4 วันวันที่ 5แล้วก็
วันที่ห้าเก็บ
แม่เนี่ยเก็บจริงๆเขาใช้อาทิตย์หนึ่ง
เก็บได้เลย ครับ
วงรอบคือเว้น6 วันวันที่7เก็บ
อืม
แต่ถ้าทำแบบนั้นมันจะทำให้พริกมันจะมีรูปเหี่ยวๆมั่ง
ครับครับ
มันจะมีรูปเหี่ยวมันจะไม่สดมันจะไม่สดเนอะ
มันบ่เต็มมันบ่สด อ๋อ
แต่ถ้าเราเว้น
ครับอืม
4 วันที่5เก็บอันนี้จะสดไม่มีเหี่ยวติดจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนี่
อืม
อันนี้
อ๋อครับ
รอบนึงเก็บเท่าใดก่อนได้เท่าใด
อันนี้กินได้
รอบนึงได้ประมาณ
เต็มที่4 ไร่ประมาณ100 ถุงประมาณ150 ถุง
150 ถุงถุงละ
อ๋อ 150ถุงถุงละ
ถ้าเป็นต้นปีราคาดีๆหน่อยก็ประมาณ500-600 บาทประมาณราคากลางๆ 500-600
ปาด
ร้อย
แต่ถ้าเดี๋ยวนี้ไม่ต้องพูดถึงเดี๋ยวนี้เหลืออยู่ประมาณ250 บาทประมาณ 250 ถึง
7 มื้อ
300
4 วัน
แต่ก็ยังได้อยู่นะ
4 วัน
ก็ยังได้ก็ยังดีกว่าเกษตรบางอย่างที่นะพี่เนาะ
เป็นหมื่น รอบหนึ่งก็ตกหลายหมื่น
อันนี้พริกแดงหัวเรือมันจะไม่ใช่
ปาด
super hot แต่รูปแบบจะคล้ายๆ super hot
อ๋อมันมีพันธุ์ด้วยเนาะ
นี่ดิ อันนี้มาจากหัวเรือที่เขาขึ้นชื่อดังๆกันหัวเรืออุบลนั่น
อ๋อ นะครับ หัวอันนี้นะครับหัวเรืออุบล นะครับ นี่ต้องให้พี่บุญมาพาไปดูแล้วหัวเรืออุบล <laughs> ต้องตามดูที่มา
เอาละมั้งมันสิคำเด้เดี๋ยวจะพาเบิ่งมันเดี๋ยวจะพาเบิ่งมัน
ของว่าหัวเรืออุบลนะเอาโอเค
ดู
รถเดียวบ่โดน
มัน10 ตันต่อไร่
เดี๋ยวผมพาดูมันนะท่านมาดูว่า มันแบบ10 ตันต่อไร่เขาทำยังไงแล้วมันหัวใหญ่ขนาดไหนไปดูกันนะครับ นี่อันนี้คือบ้านหลังแรกของพี่เขานะ
<laughs>
ก่อนที่จะมามีรถดีแม็กคันนี้นะครับพี่ขับไปรถไปเลยนะครับก่อนที่จะมีรถดีแม็กคันนี้ก่อนที่จะไม่ได้สร้างบ้านก่อนที่จะประสบผลสำเร็จขนาดนี้ใช้เวลานานไหมพี่
โอ้หลายรวม10 กว่าปีละ10 กว่าปี
ร่วม10 กว่าปีอันนี้บ้านหลังแรกนะ เหมือนกับรถยนต์คันแรก
อันนี้คือโกดังเหนียวเดี๋ยวเอาให้ละเอียดเอา
อ๋อ เอานี่ก็โกดังเนาะ
อันนี้คือโกดัง เก่า
โกดังพักของสมัยนอนอยู่นี่
อ๋ออันนี้ก็โกดังสมัยที่พักอยู่นี่นะพี่เนาะ
แม่นจอดรถพร้อมเมียนเก็บเมล็ดพันธุ์พร้อม
อ๋อ ทุกอย่างอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็อันนี้คือบ้านก่อนที่จะไปได้บ้านทางนู้นนะครับ
เอาเดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกคนเดียว
อ่ะโอเคเราเดินทางกันต่อเลย
หอดมองจังตาย
ไม่เป็นไรครับเราไปแบบ Delivery แบบนี้อยู่แล้วผมทำอย่างนี้เดี๋ยวจะให้พี่ได้ดูด้วย
ที่พูดมาทั้งหลายทั้งปวงนี่คือดินเซา
อันนี้คือที่เช่า
แมนเหลือเขาจังได้ถ้าปีใดเฮ็ดมีกำไรได้คือได้
ครับ อ๋อ อ๋อ
แต่ปีใดเฮ็ดบ่มีกำไรก็คือ
ได้แค่ค่าเช่าที่
แมนหาเงินให้เขาหาเงินให้เจ๊ก
แต่ก็ถือว่าได้เด้อนะถือว่าได้อยู่พี่
เซาน้ำเจ๊ก โอ้ถึงปีลุกกับลุกคือ การลงทุนมีความเสี่ยงขึ้นในท่อตัดแหละ
อ๋อ ครับ ถึงปีไหนที่มันราคาไม่ดีมันก็อาจจะขาดทุนได้
แมนแมน แมน
นะครับอาจจะขาดทุน
คือยังมั่นปีนี้แหละถึงจะได้ไร่ละ10 กว่าตันให้ขาดบ่ขาดแต่บ่มีกำไร
ครับ
มีหน่อยเพราะเขาลงทุนหลายเด้
ครับผม
ค่าใช้จ่ายมันสูง
อ่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างหน้านะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูหัวมันกันนะครับ ฮะ ปาด หัวมันเดี๋ยวนั้น โอ้ โถ
ที่เงาที่สี่ข้างในนี่ที่เว้าไปแล้วนี่ เงาลักษณะนี่
เดี๋ยว เรา
อันที่เว้าไปแล้วเงานี่มันใหญ่กว่านี่เออนี่วัดน้ำหัวมันแตกมันสิเห็น
ดู
ว่าเดาโจกมันน้ำเนาะ
ปาด
ลักษณะนี้
โอ้กับสมพ่อได้
เดี๋ยวตัวเด้อ
อ๋อครับ นะดูด้วยกันนะครับ ใหญ่มาก
แค่สามหัวป่ะ
โอ้
จริงๆมันหลายกว่านั้นอยู่ในราง แต่ว่าเบิ่งเท่านี้แล้ว
มาดูหัวมันนะ
แม่นมันก็แม่นไปพุ่นนั่น
นั่นก็ใช่นะ
นี่ยังบ่เห็นหมดเลย
ครับเรามาดูหัวมันก่อน
จะใกล้เคียงกันละสองก่อนเนาะ
ครับ